ก็เป็นสนามแบบลู่วิ่งมันก็เป็นลู่วิ่งลูกรังมันก็เวลาฝนตกมันก็ติดดินมันก็เกลอะเกลอะชาวบ้านมาออกกำลังกายมันก็ติดดินอะไรไปอย่างนี้
โครงการก็มีสนามกีฬาครับ ที่มาที่ไปก็ได้ประชาชนและเยาวชนก็ขอว่าให้ทำสนามปูยางแล้วก็ประชาชนก็เยาวชนก็ได้มา เล่นกีฬาเยอะๆ
ที่เขาได้รับข่าวเขาบอกว่าโอเคเลยถ้าทางอบจ.จะมาดำเนินการให้โดยเฉพาะงบประมาณของเทศบาลของเรามันก็น้อยไม่เพียงพอที่จะดำเนินการเองชาวบ้านก็ทุกคนก็บอกว่าโอเคมาก
หนึ่งก็ได้ออกกำลังกายครับนอกจากเมื่อก่อนว่าถ้ายังไม่ทำสนามลูกยางนี่ก็เขาออกน้อยแต่ว่าถ้าพอทำเสร็จต่อไป เยอะมากอะ ข้อสองก็ได้มีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์ สามก็ เยาวชนประชาชน ได้มาใช้สนามที่มาตรฐาน แล้วก็ ต่อไปทุกโรงเรียนถ้าจัดกีฬาระดับอำเภอก็จัดที่นี่ครับ